สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาสิพามาชมสวนเนาะค่ะ สวนเพิ่นปลูกของกินไว้หลังบ้าน มีเกือบซุแนวเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สิมีต้นบักตูมค่ะพี่น้อง ต้นบักตูม พี่น้องฮู้จักบ่น้อ บางคนน่ะสิ คนรุ่นใหม่ๆ สิบ่ค่อยฮู้จักเนาะพี่น้อง ต้องเป็นคนรุ่นเก่าๆ แน่ 30 40 ขึ้นน่ะ ก็มีต้นหมากฮุ่ง ต้นมะละกอ ต้นหมากฮุ่งเนาะ แล้วก็มีใบบักกูดค่ะพี่น้อง มะกรูด ใบบักกูดก็เอาไว้ใส่อันต้มยำใส่แกงเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วก็มีใบกะเพราค่ะ กะเพรา มะเขือพวง หรือบักแข้งเนาะพี่น้อง แล้วก็บักมี่ หมากขนุน พุ้นก็เป็นกอข่า อันนั้นก็เป็นผักกระถินน้อยค่ะ ข้างพุ้นก็เป็นกอกล้วย แล้วก็ผักบุ้ง มะเขือ โอ้ย มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ย สวนนี่ กับผักบุ้งเนาะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ไอ้อวบดีคัก เป็นตาแกงเทโพ หรือว่าไปผัดแซ่บคักเนาะพี่น้อง บักถั่วค่ะ ถั่วก็มี ต้นอันนี้เขาต้นดอกแค ข้าวโพด ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็มี แล้วก็ต้นมะเขือยาว มะเขือยาวก็มี ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามพี่น้องพุ้น มาผักบุ้ง เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านเพิ่น งามคัก ริมกำแพงนี่ก็มีบักเขือ บักพริก มีดอกไม้จีน หรือดอกชมจันทร์ นี่ก็บักเขือยาว โอ้ย เข้าสวนเดียวนี่พอเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปหม่องอื่นละ ตลาดก็บ่ต้องไปละ มีครบทุกอย่างละ เขือยาวก็ยังมีหลาย โซนนี้ก็บักเขือยาวไปจนสุดพี้ เอาหม่องนี้ปลูกหยังอีกนี่ อันนี้แตงไทยค่ะ แตงไทยกำลังเกิด กำลังแตก แตงไทยค่ะ ส่วนโซนนี้ก็สิเป็นข้าวโพดพี่น้อง โซนนี้ก็สิเป็นข้าวโพด กำลังออกฝัก กำลังมีฝักเต็มแล้ว ก็มีผักบุ้งแซมนำแน่ ผักบุ้งจีน อันนี้ต้นใบยี่หร่าบ่ แล้วก็ผักนางตู่ ผักสะระแหน่ นางตู่ มะเขือยาว โซนนี้ก็มีคือกัน มะเขือยาว โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย สะออนคัก เพิ่นปลูกได้งามดี เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านเพิ่น นี่นะคะ มีที่นิดน้อยก็ปลูกของกินได้เนาะพี่น้อง บ่ต้องไปหาไปตลาดยาก จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ